สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับ Survival Craft อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ อาตอนนี้ก็มีปลาวาฬอยู่สองตัว เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มอีกนะครับ แต่ก่อนจะไปเพิ่มปลาวาฬเดี๋ยวผมขอทำประตูน้ำให้มันดีๆก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะทำประตูน้ำสองอันนะครับ อันแรกเสร็จไปแล้วขยายนะครับ มีท่านผู้ชมบอกว่า นะครับ ท่านผู้ชมบอกว่าให้ขยายเป็น เอ่อ สี่ช่องใช่ไหมครับ อันแรกมันเป็นสามช่อง ซึ่งเขาบอกว่าปลาวาฬจะไม่เข้า ก็เลยขยายเป็นสี่ช่อง รับรองว่าปลาวาฬเข้าแน่ๆนะครับท่านผู้ชม โอ้ยมาแล้วมาแล้วฮะ ไอ
อ้าว้มาตรงนี้ทำไม
อืม ก็ตรงนี้เราจะทำเป็นประตูสองชั้นนะครับ ชั้นแรกเดี๋ยวเราจะเปิดไว้นะครับ ส่วนชั้นนี้เราจะปิดไว้ก่อนนะครับ เปิดไว้เพื่ออะไร ชั้นนี้จะเปิดไว้เพื่อเอ่อ จะได้ไล่ปลาวาฬเข้ามา แล้วก็เราก็จะปิดนะครับ พอปิดฝั่งนี้เสร็จปลาวาฬก็ออกไปทะเลไม่ได้นะครับ แล้วเราก็จะมาเปิดฝั่งนี้ต่อนะครับ ปลาวาฬเข้าไปเราก็จะปิดเลยนะครับ อืม ที่เราจะปิดตรงนี้ก็ป้องกันไม่ให้ปลาวาฬออกมานะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างเอ่อประตูปิดน้ำก่อนนะครับ อ่า ฝั่งนี้สำเร็จแล้วนะครับ อืม ดูนะครับ ปึ๊บ อุ๊ย เอาอีกแล้วอ่ะ โอ้ย ท่านผู้ชมครับ ผม ต้องขอโทษ คือมันทำอะไรนิดหน่อยมันพลาดไปหมดเลย โอ้โห
อ้าวเอาน้ำมันใส่ตรงนี้
โอเคไหม
อืมนั่นแหละ
นี่เนาะ โอเค อันเดียวแห้งเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เนาะ
โอ๊ยตรงนี้
อืม ไม่ ไม่น่าละ เอาใหม่ครับ ตรงนี้เราก็จะ เอ่อ ทำเป็น เอ่อ สวิตช์นะครับ สวิตช์ตรงนี้นะ แล้วก็เดินสายไฟ
เร็วๆเดี๋ยวปลาวาฬมันจะออก
โอ้โอ้ ใช่ใช่ นะครับ แล้วก็เดินสายไฟ อ่า สีเขียวนี่แหละครับ ปึ๊บมา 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 แล้วก็ ปิดนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เปิดใหม่สิครับ นี่เห็นไหม ปิด อ่า เรียบร้อย เราจะมาทำตรงนี้บ้างนะครับ แล้วก็จะมาทำสวิตช์นะครับ ปึ๊บ สวิตช์ไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะ อ่า แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ทำสายไฟลากมา อุ๊ย แม่ อืม นี่นะครับ ก็เสร็จแล้วก็ อ้าว ยังตรงนี้ยังไม่มีนะครับ ยังไม่ใส่บล็อกเลย ใส่ด้วยนะครับ อืม สอง สาม ตรงนี้ก็สี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันก็จะชนผนังด้านโน้นพอดีนะครับ อ่า ลองดูนะครับ อ่า กำหนดตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ อ่า ตรงนี้ก็คือ อ่ากำหนดเป็น สี่ สี่ นะครับกำหนดเป็น สี่ สี่ อ่า สี่ สี่ นะครับโอเคอ้าวละ ลองดูนะครับว่าได้ไหม นี่เห็นไหมครับพอดีเลยเห็นไหมครับท่านผู้ชมอ่าคราวนี้แหละปลาวาฬก็จะไม่สามารถออกมา ตรงนี้ได้นะ พื้นที่ตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่กักปลาวาฬชั่วคราวนะครับ อ่า เมื่อปลาวาฬเข้ามาแล้วเราก็จะเปิดพื้นที่ตรงนี้เพื่อให้ไปสู่บ่อใหญ่นะครับ อ่าจะปลาวาฬสองตัว ก่อนที่จะ เอ่อ ไปล่าปลาวาฬต่อเดี๋ยวผมขอให้อาหารมันก่อนนะครับมีท่านผู้ท่านผู้ชมบอกว่าปลาวาฬมันชอบกินปลาสดใช่ไหมครับโอเค เดี๋ยวผมจะเอาปลาสดให้มันกินละกันนะครับอืม อันนี้คือปลาสดอ่า อ่าเยอะๆเลยเยอะๆเลยเอ้าไปไปกิน
อ่า
กินอืม
เดี๋ยวน้ำ
อืม โอ้เห็นไหมครับมันชอบกินปลาสดนะครับเออมีท่านผู้ชมบอกมานะครับถ้าท่านผู้ชมรู้อะไรก็ช่วยบอกมาด้วยนะครับ อ่าว่ามันชอบกินอะไรบ้างนะครับอืม
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรออือ
เฮียยังไม่เก็บเผื่อตัวอื่นมามันจะได้
นะ เหรออืมโอเคไม่เป็นไร
กิน
ปลาสดเรามีเยอะนะครับ ให้มันกินให้อิ่มก่อนเดี๋ยวมันจะได้ เออมีความสุขในการอยู่บ่อใหญ่นะครับอันนี้บ่อใหญ่ของเราพื้นที่กว้างมากเลยนะครับโอ้โห พื้นที่กว้างมากเลยนู่น มาถึงไหนครับถึงนี่เลยเห็นไหมครับท่านผู้ชมโอ้โหเข้ามาถึงนี่เลยนี่กว้างไหมครับอืม
แต่ปลาวาฬมันไม่ยอมมา
อ่าไม่มาไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวให้มันเล่นแถวนี้ก่อนพอเยอะๆเดี๋ยวมันก็แยกย้ายกันเองนะครับ โอ้มีความสุขมากเลยนะครับมีปลา อย่างอื่นด้วยปลากระเบนปลาวาฬเอามากินต่อครับแปลว่ายังไม่อิ่มโอ้
อู้
โอเคนะครับอืม เรียบร้อยนะครับสำหรับการทำประตูน้ำนะครับประตูเปิดปิดน้ำก็แบบนี้นี่เองอ่ะลองปิด ลองเปิดน้ำใหม่นะครับปึ๊บ แน่นะครับแล้วน้ำก็จะไหล อ่า อ่าพอน้ำไหลนะครับพอปลาวาฬเข้ามาตรงนี้น้ำมันแห้งเราก็เติมน้ำซะใช่ไหมครับ แน่นะครับตรงนี้ฟึบเติมตรงนี้อีกหน่อยอ่ามันจะได้เข้ามาได้นะครับส่วนตรงนี้มันเติมยากนะครับอืม ลองเติมแล้วเติมไม่ได้แล้วก็ อ่าเพิ่มดินไปหน่อยเนาะ ใช่ไหม
โอ้ยอันเดียวพอ
อ๋ออันเดียวเหรอ โอเค อ่า แล้วก็
ขุดออก
อ๋อเติมน้ำก่อนเนาะ ปึ๊บอ่าเรียบร้อยนะครับ
ออก
แล้วก็ขุดออกทีหลังก็ได้แล้วครับแบบนี้นะครับ อ่า อ่ะ ปิดเหมือนเดิมก่อน
ตรงนี้ปิด
อุ้ย
โอ้ย
โทษเอ้ยโทษ
ชอบทำตลอดอ้าว
อ้าว เกิดอะไรขึ้นนะครับ อ๋อ <laughs> ไม่เป็นไรครับทุกอย่างมีทางแก้ไขได้ไม่เป็นไร
ได้แล้ว
<laughs> โอ้โห หญ้าตายหมดเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ทุกอย่างแก้ไขได้นะครับ
เดี๋ยวหญ้ามันก็เกิดขึ้นมาเองได้
<laughs> ได้เหรอ
อืม
จริงเปล่านะครับอืม
จริง
โอเค อ่ะ ปิดก่อนครับ
อืม ปิดเลย
เนาะ ปึ๊บ อืม ต้องเล็งให้ตรง อ่า เรียบร้อยนะครับ
ตรงนั้นเปิด
อ่า ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเปิดไว้เนาะ เผื่อว่าไล่ปลาวาฬเข้ามา อ่ะ เปิดก่อน เล็งดีๆนะครับอืม
อืม แล้วเราก็ต้องทำ
อ่าเรียบร้อย อ่า ตรงนี้ก็น่าจะเติมน้ำหน่อยเนาะ
อู้
ดีไหม
ตรงกลางเลย
อืม
อุ้ยหญ้าขึ้นมาแล้ว
นี่ไง
ตรงนี้
ได้ไหม
ตรงนี้ อืม
นี่ แล้วก็ตรงนี้
ตรง
ใช่ไหม
อืม
ส่วนตรงกลางก็อะไรนะ
ดิน
ดินใส่ไปสักหน่อยหนึ่งแล้วก็น้ำนะครับ
ดินน้ำลมไฟ
นี่สูตรของมันนะครับ
เอาออกดิ
อืม อืม ก็เอาดิน เอ้ย ดินออก
เอ้า
<laughs> เอาโทษครับ ก็คือว่า อ่า ดินออก อ่า แบบนี้นี่เองเนาะ
แล้วก็
เรียบร้อยไหม
อืม
โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปล่าปลาวาฬกันต่อนะครับ สำหรับวันนี้ในการทำประตูน้ำก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ครั้งหน้าเดี๋ยวจะไปล่าปลาวาฬต่อให้ได้สัก สิบตัว พอไหม ถึงไหม
ไม่ถึง
<laughs> โอกาสเป็นไปได้ไหม มันก็มีโอกาสนะครับ แต่ว่ายากหน่อยเนาะ
ต้องเป็นลาบปลาวานอีก
อ่า นะครับ เดี๋ยวเราจะไปล่าปลาวาฬในครั้งต่อไปสำหรับครั้งนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ
โอ้โห พ่อมันทำโคตรสั้น